วันนี้จะทำเมนูอ่อมซี่โครงหมู แซ่บๆนะครับ นี่เตรียมเครื่องไว้ก่อน ก็มีผัก นี่ครับ มีผัก นี่จะทำอ่อมซี่โครงหมู กินกันแซ่บๆ ตอนนี้เดี๋ยวตำเครื่องแกงอ่อมนะครับ มีตะไคร้ มีพริก มีหอมแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สูตรใครก็สูตรใคร สูตรใครก็สูตรมัน
กะปิด้วยครับ
แล้วก็ตามด้วยกะปิครับ สำหรับเมนูนี้นะครับอ่อมหมู เดี๋ยวเราต้องคั่วเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ สำหรับสูตรก็ไม่มีอะไรมากครับ มีพริกหอมแดงตะไคร้แล้วก็ใส่กะปิหน่อยนึง ใส่ซี่โครงหมูเข้าไปครับ เดี๋ยวเรา รวนหมูไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรวนหมูไป สักพักหนึ่งนะครับให้หมู เหลืองแล้วก็หอมก่อนค่อยใส่เครื่อง โอเคครับต่อไปก็ใส่น้ำ หมูก็เริ่มหอมแล้วครับ เราก็ใส่น้ำลงไปนะครับเอาพอประมาณ สำหรับเมนูอ่อมซี่โครงหมูนะครับสำหรับวันนี้ รอให้น้ำเดือดสักพักนะครับ ค่อยใส่เครื่องปรุงแล้วก็ผัก ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป นิดนึง แค่นี้ก็หอมแล้วครับ สำหรับอ่อมซี่โครงหมู ตามด้วยผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ รสดีหน่อยนึง เดี๋ยวตามด้วยผักนะครับพอดีที่บ้านเขาไม่กินผักชีกัน ใส่ลงไป ตอนนี้ก็ใส่ ผักลงไปเลยนะครับ ผักยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะครับที่บ้านไม่กินผักชีกัน
ลองผักยุบแป๊บหนึ่งก่อนนะใส่ต้นหอม
เดี๋ยวเราจะใส่ผักหอม ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ ทำกินง่ายๆครับ เอาละครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟเลยจัดไป ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่องจิวจิเล่นกินเที่ยวครับสำหรับวันนี้เมนูของอ่อมซี่โครงหมู เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะครับรสชาติ นี่ครับคือซี่โครงหมู แค่นี้ก็หอมแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้ สุดยอดเลยครับสำหรับเมนูวันนี้สำหรับอ่อมหมูซี่โครงหมูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากช่องสำหรับช่องจิจิเล่นกินเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมครับ